เศรษฐีธารกะผู้มีอาชีพจับปลา มีภรรยาสองคน คนแรกชื่อขนิษฐา มีลูกสาวชื่อเอื้อย ส่วนคนที่สองชื่อขนิษฐี มีลูกสาวชื่ออ้าย
เร็วๆนะทั้งสองคนถ้าเกิด วันนี้ดำนาไม่เสร็จไม่ต้องกินข้าวทั้งสองคนแม่ลูกเลยนะ
กะพาขนิษฐาไปจับปลาในคลอง ไม่ว่าจะเหวี่ยงแหไปกี่ครั้ง
นี่มันเป็นวันอะไรเนี่ย
ก็ได้มาเพียงปลาบู่ทองที่ตั้งท้องตัวเดียว
จับได้แต่ปลาบูปลาบู
เอองั้นฉันขอเอาอันนี้ไปให้ลูกได้ไหม
เท่านั้น เศรษฐีธารกะเกิดบันดาลโทสะจึงฟาดนางขนิษฐาจนตายและทิ้งศพลงคลอง
เอื้อยคิดถึงแม่มาก จึงมักไปนั่งร้องไห้อยู่ท่าน้ำ และได้พบกับปลาบู่ทอง ซึ่งเป็นนางขนิษฐากลับชาติมาเกิด
เอื้อลูกรัก ตอนนี้แม่มาเกิดเป็นปลาบู่ทอง แม่รักลูกนะจ๊ะ จะคอยดูแลลูก
เมื่อเอื้อยรู้ว่าปลาบู่ทองเป็นแม่ก็ได้นำข้าวสวยมาโปรยให้ปลาบู่ทองกิน
นางเอื้อย แกรีบไปทำงานให้เสร็จซะ ถ้าแกไม่เสร็จตอนเย็นนี้นะ ฉันจะให้พ่อแกฆ่าแกตาย รีบทำงานให้เสร็จ ถ้าไม่ทำให้เสร็จก็ไม่ต้องกินข้าว
นางขนิษฐีกับอ้ายก็กลั่นแกล้งใช้งานเอื้อยเป็นประจำ โดยที่เศรษฐีธารกะไม่รับรู้และไม่สนใจ
นางขนิษฐีและลูกสาว สืบจนพบว่านางขนิษฐาได้มาเกิดเป็นปลาบู่ทอง
นางคณิษฐาแกยังตายแล้วแกยังเกิดมาร่างของปลาบู่ทองอีก
และได้พบกับเอื้อยทุกวัน ดังนั้น เมื่อเอื้อยกำลังทำงาน
แกต้องตายอีกรอบ
นางขนิษฐีก็จับปลาบู่ทองมาทำอาหาร และขอดเกล็ดทิ้ง
แม่จ๋า แม่จ๋า เดี๋ยวหนูจะเก็บเกล็ดปลาไปฝังให้แม่เองนะจ๊ะ แม่จ๋า เดี๋ยวหนูจะฝังเกล็ดปลาแม่ตรงนี้นะจ๊ะ แม่จ๋า หนูรักแม่นะจ๊ะ แม่จ๋า แม่เกิดเป็นต้นมะเขือเหรอจ๊ะ
เอื้อยลูกรัก ตอนนี้แม่เกิดมาเป็นต้นมะเขืออีก ถ้าลูกไม่สบายใจลูกเดินมาหาแม่ได้นะจ๊ะ
เอื้อยมารดน้ำให้ต้นมะเขือทุกวัน จนงอกงาม เมื่อขนิษฐีทราบเรื่องเข้า ก็ทำร้ายต้นมะเขือ และนำลูกมะเขือไปจิ้มน้ำพริกกิน
ลูกอาตีต้นมะเขือให้ตายเลย นางคณิษฐามันจะได้ตายไปด้วย
เอื้อยเก็บเมล็ดมะเขือที่เหลือไปฝังดินและอธิษฐานให้แม่ไปเกิดเป็นต้นโพเงินโพทอง และไม่ให้ผู้ใดสามารถโค่นทำลายหรือเคลื่อนย้ายต้นโพเงินโพทองได้
ลูกรัก ตอนนี้แม่เกิดมาเป็นต้นโพแล้ว ถ้าลูกมีอะไรให้เดินมาที่ต้นโพได้เลยนะจ๊ะ แม่จะคอยปกป้องเอง
วันหนึ่ง พระเจ้าพรหมทัตเสด็จประพาสป่า ได้พบกับต้นโพเงินโพทอง โปรดให้นำเข้าไปปลูกในวัง แต่ไม่มีผู้ใดสามารถเคลื่อนย้ายต้นโพเงินโพทองได้
ขนิษฐีและอ้ายเข้าร่วมลองถอนต้นโพเงินโพทองด้วยแต่ไม่สำเร็จ เอื้อยขอลองบ้าง
แม่จ๋า ไปอยู่ในวังนะจ๊ะ
พระเจ้าพรหมทัตถูกชะตาเอื้อย จึงชวนเข้าไปอยู่ในวัง และแต่งตั้งให้เอื้อยเป็นพระมเหสี
พวกเจ้าสองคน
พระเจ้าพรหมทัต เมื่อทราบเรื่องราวทั้งหมดแล้วพระเจ้าพรหมทัต
แม่ลูก กลั่นแกล้งพระมเหสีของข้าทหารประหารชีวิต
ก็สั่งประหารชีวิตอ้ายและขนิษฐีและกลับมาครองบัลลังก์ร่วมกันอีกครั้ง
จากเรื่องปลาบู่ทอง คิดดีทำดีต้องได้ดี การให้อภัยซึ่งกันและกันทำให้จิตใจเราเป็นสุข อย่าอิจฉาริษยาคนที่ได้ดีกว่า มีความกตัญญู
สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ในฝั่งคงคา นางเอื้อยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลา มาร่อน